สวัสดีครับ ผมแป๊ะปากช่องนะครับ ปิดทองหลังพระนะครับ เราจะพูดกันเรื่องแบบเรื่องแม่พิมพ์แล้วจบนะฮะนะครับ จะไม่เดือดร้อนอะไรมากมาย ผมมาไปออกไปบอกบุญนะครับ เราไม่มีตัวอย่างอะไรที่เราจะบอกบุญเขา แล้วเราก็ได้ให้ดูเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บมาปีกว่านะครับ ก็จบไปแล้วครับนะฮะแต่เราจะพูดกันถึงเรื่องขบวนการนะครับ ในสายหลวงพ่อกวยนะครับ ที่คุณเห็นว่าเขาดีเขาเด่นเขาดังนะครับนะฮะ สรุปเป็นง่ายๆเลยครับแบบขบวนการที่ทำพระเกที่ออกติดงานประกวดนะครับคือไอเอกดนตรีสยามนะครับนะเอกดนตรีไทยดนตรีสยามดนตรีอะไรเนี่ยนะครับไอเอกนะครับ นะฮะ ผมมีหลักฐานนะครับผมว่าสักวันหนึ่งนะผมจะเล่าข่าวความไปฟังนิดนึงว่าสักวันหนึ่งว่าไอ้พวกนี้เล่นซื่อไม่ซื่อกับหลวงพ่อแน่นอนนะครับก็จริงๆครับมันไปจ้างเขาถอดบล็อกเขาก็ให้ผมมานะครับว่า ผมถอดนะถอดเผื่อพี่เลยนะเนี่ยมันทำกันเนี่ยนะครับเนี่ยคือเนี่ยครับซีรีจัมโบ้ครับเนี่ยองค์เป็นแสนครับเนี่ยครับเนี่ยซีรีกลางร่มเนี่ยครับเนี่ยบล็อกตัวที่สองนะครับของพวกมันนะครับเนี่ยครับ เขาแกะสำรองมาให้พี่แป๊ะเนี่ยสักวันนะฮะเดี๋ยวมันหักหลังพี่แน่ก็จริงๆครับ จริงๆทำมันขายเป็นขบวนการติดประกาศเนี่ยครับเนี่ยซีรีจัมโบ้เนี่ยครับนะฮะ ซีรีจัมโบ้ซีรีกลางร่มเนี่ยครับเนี่ยเป็นเก๊ไปแล้วเก๊ก็เยอะแยะนะครับติดไปประกาศไปขายกันนะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะมาเล่าหรืออะไรนะครับแต่ว่าทนไม่ได้นะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับเนี่ยนะฮะมีหลักฐานยังมีครับเนี่ยเดี๋ยวใบประกาศ ในเฟซ ในเว็บวัดนะฮะโคสิตารามเขาก็นะครับนะฮะไปดูเอาแล้วครับว่าแท้เก๊แท้เป็นยังไง ความเป็นมาของไอ้ที่มันทำพระเก๊กันเนี่ยครับเนี่ยผมรู้ว่าใครจ้างใครไปถอดพิมพ์เขาก็ถอดพิมพ์เผื่อให้ผมว่าเป็นอย่างนี้นะพี่ระวังนะเนี่ยมันทำพระเก๊ไปส่งงานประกวดขายกันนะครับนะฮะ ครับก็จริงๆครับจริงๆทำมาแล้วครับไปขายกันเกลื่อนหมดนะครับนะติดใบประกาศขายกันหมดผมเป็นเรื่องจริงผมเคยพูดให้ทางสมาคมเลขาก็ฟังแล้วเขาไม่ยอมรับฟังผมก็ไม่รู้ผมก็ยังปล่อยมันเพราะว่าพูดไปแล้วนะผมเป็นกรรมการชุดเก่าเพราะผมเลิกมาผมไปสอนมาครั้งสุดท้ายสองครั้งสุดท้ายผมเห็นแล้วของมันมาสดๆเลยนะครับมายังดินยังไม่นั่นแหละครับคนดูพระเนื้อดินเนี่ย45 10 ปีเนี่ย40 ปีเนี่ยพระหลวงพ่อนะครับมันต้องเป็นฟ้องแล้วมันฟ้องแล้วผิดพิมพ์อีกต่างหากนะครับเขาก็ตีแล้วมันไม่ใช่แล้วครับนะติดใบประกาศขายนะครับนะไอเอกดนตรีสยามตัวสำคัญนะครับให้ระวังนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยเน่ามาตั้งแต่สมัยไหนแล้วพูดตรงๆครับผมก็เคยไปฉุดมันออกมาให้มันนะฮะ ให้มาโอกาสมันผมก็ฉุดนะในโครงการผู้ใหญ่เขารู้หมดว่ามันเป็นยังไงคบไม่ได้ใช้ไม่ได้นะเอาผลประโยชน์แต่ตัวเองนะครับนะฮะ เคยพูดกับใครไว้ที่สิงห์บุรีไอเอกดนตรีสยาม เขาเปิดโฟนกูฟังกูนั่งกันนะนั่งหัวนั่งรับฟังกับมึงนะนั่งฟังมึงพูดกับเขาอยู่อะนะจะเอาดินเนี่ยผ้าชุดนี้ทำไปที่กรุงเทพเนี่ยเผาไม่ได้ต้องไปเผาบ้านเขา สิงห์บุรี นะ เขาขอมาเขาขอหน่อยเขาบอกเดี๋ยวจัดไปให้อย่าบอกนะแปะนะ ขายสีวิจัมโบ้3 องค์เององค์ละแสน ฮะเอาเขามาเป็นพยานไหมล่ะ ให้เอก ทำออกมาได้ทำออกมาได้นะ ทำออกมาเนี่ยอย่างนี้ไม่นั่นเหรอ ขายของขายให้มึงเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยขายไป ให้ท่านที่กูมีเรื่องเป็นเรื่องอื้อฉาวเนี่ยนะที่ดึงลิงก์กันมาเนี่ยกูไปขายไปเท่าไหร่มาเอกนะ200,000 300,000นะมั้ง นะได้ตังค์อาจารย์เข้ามาล้านเดียว นะเนี่ยพูดกันตรงๆเลยไอ้ต้อมนี่ไม่ถึงแสนไอ้ต้อมสำนักจันทร์ขายไปถึงแสนมึงก็ไม่รู้กัน นะบอยบางระจันอ้าวก็ช่วยเขาขายครับ ช่วยขายกัน เนี่ยเป็นเงินมีเงินเนี่ยบัญชียังอยู่เลยครับเนี่ยบัญชียังกระดาษเก่าแล้วครับเนี่ยนะเขียนปุ๊บเขียนไว้ เพราะผมรู้แต่ละคนมันจิตใจไม่เหมือนกันในสายหลวงพ่อกลวยนะครับเนี่ยผมรับผิดชอบคนเดียวเพราะผมเป็นคนขาย ขายก็ไม่ได้ว่าจะ ไปเอาได้นะไปขาย องค์ต่อองค์ นะครับขายเหมาไปมั่งอะไรมั่งเพื่ออะไรเพื่ออยากจะได้เงินนะครับเพื่ออยากจะได้เงินบอกตรงๆมาทำหนังสือนะเธอทูลเขาเขียนชื่อไว้นะครับ นะไม่ได้อะไรเลย ไปขายเขามีตาดูครับผมไม่รู้จักนะมารู้จักกันตอนหลังนี่ครับนะฮะต้องเข้าใจผมเปิดเผยความจริงเลยครับเนี่ยมีฝากมาขายกันนะครับเนี่ยนะดีหลุดไอ้บอลคนเดียวนะครับไม่มีของจะขาย นะครับเนี่ยเราก็ช่วยกันขาย ดีบ้างไม่ดีบ้างผมไม่รู้ไหมเหมาไปเป็นลังๆไอเอกได้เยอะกับเพื่อน ผมไม่ได้อะไรแล้วก็ ได้จะชื่อเสียงเสียมา ผมยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายไปแล้วเพราะผมอยากได้ตังค์นี่เอาของพวกนี้ครับเนี่ยอยากได้ตังค์ไปนะหมดครับหมดได้เขามานะครับ ให้เขาไปหมดเพื่ออะไรเพื่อแลกของสิ่งของเหล่านี้เขามาเขาวัด ครับไม่เห็นนะครับ เรียนถามเรียนบอกเลยครับผู้ใหญ่ที่ใจบุญนะครับนะผมทำสิ่งนี้ครับผมอยากได้ตังค์ได้ตังค์เท่าไหร่ผมก็ไปขนมา ก็เก็บกองไว้ก่อนนะเพื่อศึกษานิดนึงนะครับเรื่องนี้ครับเนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงเลยครับเนี่ยเขาสงสารผม ว่าพวกนี้โดนเขาต้องหักหลังผมแน่นอนมันทำออกมาจริงๆครับเนี่ยสิริจัมโบ้เนี่ยบล็อกเนี่ยเขาแกะตัวสำรองไม่ใช่ตัวสำรองก๊อปตัวที่มันถอดไปทำมันนะครับไปเผาจะไปเผาก็ ที่สิงห์บุรี เขาหาดินให้เขาก็ไม่รู้ว่าโมดินมึงไปทำอะไรกันไปทับผ้านี่นะครับเนี่ยติ๋วจัมโบ้ นะครับพูดกันเรื่องจริงครับผมมีหลักฐานผมไปเป็นกรรมการให้มันไปสอนพวกมันนะครับนะเพราะผมไม่เอาแล้วผมไม่มีแล้วผมเหนื่อยแล้วผมไม่อยากขายของดีกว่านะผมไปจันลงในการ จะโดนตีนบ้างไม่โดนตีนบ้างเป็นกรรมการนะครับเขาทำเก๊ประกวดกันมาติดใบประกาศกันมาก็มีเป็นเรื่องเป็นราวเขาของเขาแท้ติดประกวดใครก็เป็นกรรมการสมัยก่อนผมไม่ไปว่าเขา ก็ เราให้ความเป็นจริงครับผมนะเนี่ยผมเนี่ยไปขายให้เขาเนี่ยจดไว้หมดครับเนี่ยนะ ครับผมไม่ของแท้ของเทียมอะไรผมก็บางทีบางอย่างไม่เราก็ขาย เป็นองค์ขายแล้วเนี่ยนะขายอย่างนั้นนะครับเนี่ยขายเขาเนี่ยดนตรีสยามเนี่ยเอกดนตรีสยามไปขายให้มันนะครับเนี่ยต้อมเนื้อการขายตะกรุดหลวงพ่อโมให้เขาไป นะครับ ไม่กี่ตังค์นะบอยเนี่ยก็ไม่กี่ตังค์ ผมได้อะไรผมได้มาล้านเนี่ยครับเนี่ย ได้มาล้านนึงไปซื้อทำหนังสือหมดไป400,000ตังอาจารย์เขาทั้งนั้นครับก็ขอขอบคุณไปเลยครับนะผมทำชั่วนะโจรกลับใจครับโจรครับนะครับผมทำสิ่งนี้ให้บุญบารมีเสริมสร้างท่านไปเลยครับไม่ต้องให้ผมแล้วผมทำแค่นี้พอเนี่ยเป็นหมดเป็นล้านนะครับได้มาเงินเป็นล้านหมดครับ นะให้เขาไปเนี่ย3-4 แสนของเขาไปเนี่ยที่เหลือมาเนี่ยผมก็ไปเอาพวกนี้มาเข้าวัดนะครับนะฮะ แม่พงแม่พิมพ์เนี่ยครับนะครับมันกระจัดกระจายไปแล้วผมไม่เคยไปบอกบุญแค่นั้นเองนะไปบอกบุญแค่นั้นแท้ไม่แท้ครับไม่เป็นไรคุณไปโวยวายอะไรกันนักหนานะครับ เนี่ย มีทั้งเอกดนตรีสยามเนี่ยต้องเยอะแยะแล้วครับเนี่ยต้อมสมจังผมก็ช่วยขายตะกรุดดอกเรื่องอะไรเนี่ยบอยบางระจันเขาก็ขายเหรียญเหลืออะไรผมช่วยเขาขายทั้งนั้นแหละครับนะ ของที่อะไรก็ไม่รู้เขาผมไม่ได้ขายเขาคนเดียวก่อนหน้าเขาผมไม่มีอะไรของขายในตู้สมัยหลังเนี่ยผมไม่มีอะไรขายเลยครับ นะมีพระนอกวัดทั้งนั้นนะครับซื้อไปขายไปนะครับ ซื้อขายกันไปแล้วก็เนี่ยแล้วก็ผมไปรับผิดผู้เดียวครับเอาตอนนี้เอาไปรายบุคคลเลยครับนะครับนะฮะขอให้อาจารย์เข้าใจนะครับผมเอาเงินท่านมาเนี่ยแบบนี้เข้าวัดบารมีบุญกุศลอะไรต่างๆนะฮะยกให้ท่านไปขอให้ท่านรับไปเลยครับรับทราบเลยครับนะผมไม่ได้ขายคนเดียวนะครับมีสารพัดคนก็มาฝากขายบ้างช่วยเขาขายบ้างอะไรครับดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับมันปนเปขออภัยด้วยครับนะครับขอกราบอภัยจริงๆเจตนาอยากจะได้ตังค์ไปอันนี้ครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างสำคัญเนี่ยมีคนเขาจะมาซื้อ พ่อผมก็บอกนะลุงผมก็บอกเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาให้แป๊ะดีกว่าคนอื่นไม่เอาเดี๋ยวเราคิดดูแล้ว20 กว่าปีรอผมให้รอผมมาเอาเข้าวัดนะครับได้เงินของอาจารย์นะครับขอให้ฟังผมนะครับขอเข้าใจนะสักวันผมมีเงินล้านนะครับเนี่ยผมจดบัญชีบนหักแล้วเหลือล้านนึงครับเนี่ยของเขาประมาณสัก400,000 กว่าผม500,000 กว่านะครับเนี่ยก็ไปตรงนี้หมดนะฮะครับผมยอมรับสารภาพผิดนะครับ เรื่องทำพระเก๊เข้าใจนะครับเนี่ยครับเก๊เลยครับใบประกาศเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทีหลังนะเดี๋ยวขึ้นเฟซให้ดูนะครับเก๊เป็นขบวนการนะคะขายติดรางวัลปุ๊บไปขายกันมาแล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นกรรมการมาดูแลนะครับ4-5 ปีทำอะไรกันมามั่งก็ติดประกาศขายกันมั่งผมก็ไม่รู้นะครับนะฮะผมก็ไม่รู้แล้วผมว่าผมไม่อยากยุ่งกับมันทำไมเขาบอกทำไมพี่แบ๊ไม่ออกมาพูดก็เพื่อนผมมาขอร้องมันผมจะวิ่งเข้าไปสมาคมไปรายงานมันนั่นน่ะแล้วเลขาทางสมาคมเขายังไม่มาพิจารณาเลยผมไม่บอกก็นั่งกินร้านกาแฟที่พันทิพย์ข้างล่างนะครับอย่าให้เอ่ยนามครับเดี๋ยวมันจะเสียหน้านะครับ นะให้รู้ดีรู้ทั่วกันบ้างครับเนี่ยศรีประจำบกขายเป็นแสนเนี่ยบอกไอรินถึงบุรีว่าขายโอเป็นแสนพูดกันตรงๆนะครับ นะ เอาอย่างนี้ครับอาโตตาแล้วบุกอีกคนนะครับนะครับเนี่ยครับ อย่างไอ้เจ้าของเว็บแดงนะครับผมจะบอกให้บอลอุทัยนะมึงนึกถึงบุญคุณไหม นึกถึงบุญคุณไหมแล้วไทเกอร์นะพระบูชารุ่นสองกับรูปรุ่น รูปกลาสามแผ่นน่ะ140,000ไล่ตามจะตายหาไล่ตามทวงตังแต่จะตายหามึงคิดถึงบุญคุณคนบ้างนะ คิดถึงว่า กูดีพวกมึงขนาดไหนมึงก็ยังไอ้เหี้ยมีปัญหาปุ๊บบล็อกกูเลยในนั่นน่ะ ในเฟซแดงสุดตีนอะไรนะฮะบล็อกกูออกเลยรีบว่ากลัวพวกความจริง คมเรามีครูบาอาจารย์ก้มหน้าน้อมรับสักนิดหนึ่งก็ได้ ไอ้เหี้ยโยนความชั่วให้กูหมดเลย ฮะ ความดีเอาเข้าตัวไอ้ควาย มึงก็โง่มึงไอ้บอลมึงก็โง่ บอลอุทัยมึงจะมาเก่งเกินกูไม่ได้หรอก มาเรียนรู้เกาะกูตู้กูเนี่ยฮะขอความรู้กูพระสมเด็จแดงเป็นสีแดงมึงยังพูดเลยไอ้บอลอุทัยจำได้ไหม บางทีผมไปแช่น้ำคืนเดียวคืนสองคืนเดี๋ยวก็ซีดสีแดงหายแล้วกลายเป็นสีส้มแล้วกูยังบอกมึงเลยแต่พวกมึงกูขายพวกมึงมึงจะทำอะไรกับเรื่องของมึงไอ้บอลอุทัยจำได้ไหมสมเด็จแดงอ่ะมึงจะไปแช่น้ำอะไรนะ ฮะ มึงยอมไหมแล้วไอ้ลูกชายชาติทหารมึงยอมรับสภาพผิดไหมแล้วมึงพูดอะไร มึงไม่อายแล้วอายกระจายตัวเองบ้างไอ้หาของไทเกอร์ไปก็ไทเกอร์ไปให้ไปไทเกอร์ไปไม่รู้จักมึงเท่าไหร่เลยนะ140,000กูเสี่ยงจะตายต้องไปตามทวงมึงนะมึงไม่อายเหรอถ้ากูพูดความจริงอ่ะแหมสมเด็จแดงเดี๋ยวไปแช่น้ำคืนเดียวหายเลย มึงหลอกลวงประชาชนกันมานานแหละรู้ดีกันจัง นะ อ้าวอย่างเนี้ยไอ้ลูกศิษย์ผัวโปรดของไอ้เอกดนตรีสยามเนี่ยครับไอ้ท็อปนะกรรมการ เนี่ยสมัยตอนที่ผมไปเป็นเทรนให้มันสุดครั้งสุดท้ายสองไฟอ่ะผมเห็นการกระทำของมันหมด ไอ้เนี่ยตัวสำคัญเหมือนกัน นะรู้ว่าพระจะเข้ามาประกวด กันผมไม่ให้นั่งรับพระ ผมรู้มานานแล้วไอ้เนี่ยนะตอนที่ไปสอนมันเป็นกรรมการนะครับ นะไปสอนมันก็มือไอ้พวกนี้ นะครับ นะ แล้วมึงไทเกอร์อะอาจารย์ไอ้ต้องไปอะพระสมปกโพนะที่องค์ว่ามึงเขียนเป็นชื่อมึงในบอลอุทัยเป็นของมึงเลยนะ มึงน่าอาย นะ ฮะพอกันเลยใกล้ต้อมหาครับจะเอาคืน3 วันครับขอคืนเอาไปคืนเขานาคสงสารเขาพระคืนมาสงสารเขา ออดแอดออดแอด จะมาให้คืน นะเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองจะไปขายเองให้ได้700,000กระทั่งที่ผมเอาแค่350,000พอไว้แอดไปแล้วผมออกจากโรงพยาบาลผมไปผ่าตัดออกมาไปขอคืนบอกให้เวลา3 วันทีแรกมือแรกคือไอ้ต้อมสำนักจันทร์นะครับพูดกันตรงๆแล้วมันก็ยามดีกันมันก็ไปก็ให้บอลไปขายต่อ เพราะไอ้ต้อมเป็นไอ้สำนักจันทร์ต้องรับผิดชอบเพราะผมฝากให้มันขาย3 วันไม่ได้ก็ต้องคืนสันเมืองนาฏเขา นะไอ้ นาฏเมืองสันนะครับน่า พอผมไปรับพระออดแอดกว่าจะคืนได้รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะไปคุยตกลงกับเขาไว้แล้ว700,000เพราะว่าพระไม่ได้พระไทเกอร์เข้ามายืมเขามาขาย ตอนคืนเขา ผมไม่ต้องไปเอามาก่อนคืนเขาก่อนแล้วให้เขารู้ก่อนว่าพระยังอยู่ ในการทำนะในการระเบียบของการคนเล่นพระ เอาพระมาคืนผมที่หน้าตู้ไอ้ต้อมพอผมรับกลับมานะไอ้ต้อมพูดยังไงไหมครับว่าพระ ไอ้ที่ปกโพองค์สีแดงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เจ้าผู้มีพระคุณในเยาวราชไปแล้วครับนะไอ้ต้อมพูดยังไงไหมครับเนี่ยพระองค์นี้ถ้าไม่ได้ถ้าเข้ามาในสนามอีกตอนนี้เขาเป็นกรรมการแล้วเขาจะสวดให้เก๊นี่หรือ ผู้ก็เปิดอกครับ นี่หรือศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยพระแท้จะสวดให้เก๊ โอ้โหเลวระยำไอ้ต้อมสำนักจันทร์นะมึงโง่มึงเห็นเงินเดี๋ยวนี้มึงเด่นมึงดังแล้วมึงโง่ลงไปนะลืมพระครูบาอาจารย์นะจะไปดูโอ้โหแย่จริงๆครับกระบวนการนี้นะครับนะครับ ครับนั่นแหละในสายก็ขัดแย้งกันเองลึกๆนะครับไม่ใช่ว่านะครับนะฮะ นะไอ้ท็อปเนี่ยตัวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยซื้อของผมยกมือไหว้เดี๋ยวนี้เป็นคนที่มันไร้สตินะกรรมการพวกนี้แหละครับนะฮะไร้สติไม่มีอะไรเลยหูให้อภัยหมดนะเรื่องขายของอะไรจบนะครับเนี่ยบัญชีคนละเท่าไหร่เท่าไหร่ นะฮะมีหลักฐานครับผมจดบทผมรู้แล้วไอ้พวกเนี้ย ผมไม่โง่พอมาแล้วผมอาบน้ำมาก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อนพวกมันนะผมอยู่ในวงการนี้มา20 ปีแล้วนะหลวงพ่อกวยรู้ว่าไอ้สายหลวงพ่อกวยมันไม่มีใครได้หรอกครับจริงๆไม่มีใคร จะ ซื่อตรงกับเราหรอกเนี่ยไปทำมาได้ที่วิจาโบกลางล่มมาขายติดรางวัลขายกันได้ผมมีหลักฐานเดี๋ยวมึงเก็บตัวแล้วกันนะผมมีหลักฐานนะเขาเปรียบเทียบก็รู้แล้วพระหม้อดินเผาใหม่ของเก่าเขารู้ไม่ใช่คนโง่ไอ้คนโง่ก็ผมสงสารผู้บริโภค นะอย่าไปเชื่ออะไรมากๆครับนะเอาเท่าที่มีนะครับผมบอกให้นะพระของพ่อพระของพ่อมีเจ้าของทุกองค์นะครับ นะฮะ แล้วก็เรื่องนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยด่วนล่าสุดเลย ไอ้สารเลวไอ้ชาติชั่วไอ้นรกมาเกิดฮะ เขาทำให้วัดพระออกจากวัด มึงจะไปเรื่องมากอะไรมึงไม่ใช้มึงไม่บูชามึงไม่ซื้อ นะ ไอ้นรกแตกเกิด นะ เนี่ยพระเนี่ยมึงละอายไหมล่ะ เงินเข้าวัดไปเท่าไหร่กูทำมาทำด้วยศรัทธาหลวงพ่อ ไปสวดไปเก้ไปเล่นไม่ล่นไม่มีจำนวนจำกัด เขาสร้างด้วยความศรัทธา เงินเข้าวัด ไอ้เหี้ยมึงไม่ แบ่งอะไร แบ่งอะไรเลยเหรอ วัดวาวาของวัดวาอาราม เขาออกมาจำหน่ายเงินเข้าวัดไปแล้วนะ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อไป องค์มันไม่กี่ตังค์ นะ ผมมวลสารนะผมเนี่ยในกระป๋องพวกนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยใครไม่ซื้อก็ผมไม่ว่าอะไรผมก็บอกแล้วใครนะให้น้องๆเขาไปนะ เอาเขาไปเช่ามาจากวัดมึงไม่ได้อายแก่ใจมั้งเลยไอ้เดรัจฉานไม่อยากจะด่า มึงแอนตี้ทำไมมึงไม่ซื้อแล้วต้องมีระเบียบการต้องทำพระถวายกี่องค์กี่องค์ต้องมี number โอ้โหคิดได้ขนาดนั้นนะเนาะ เอาแค่มึงไปเข้าไปขวางทางวัดเขาเนี่ยทางนั้นเลยกูทำกูบอกกูทำไอ้บอกที่ว่าเกว่าเกไม่เป็นไรหรอก นะ มันไปอยู่ในวัดมันแท้แล้ว เล็กง่ายๆปัญญาอ่อน ครับจบไปได้บอลนะมึงนะ ไปสวดจะพระที่นะไอ้ปกโพสถากสีแดงเขียนบอลอุทัยนะครับผมจะขึ้นโพสไปนะครับไม่ใช่ของมันเลยครับนะเอาไปขายงองแง ไปมารวมหัวเจ้าพระสวดพระเกแล้วดีแล้วหลวงพ่อช่วยนะเป็นพระแท้มาขายผมเนี่ยองค์ละ200,000นะผมจะซื้อให้หมดเลยนะว่าแต่สวดเก ต้องใจเป็นกลางๆเปิดใจกว้างๆบ้างนะไม่ใช่ว่าโอ้โหทำแม่งไม่คิดอะไรแล้วกูจะสักเงินอาจจะชื่อเสียง ฮะ อะไรนะครับเข้าใจนะครับพี่น้องนะไอ้คนที่หลงผิดนะครับนะเนี่ย การกระทำของมันมีมาหมดแล้วครับแต่ผมไม่อยากออกมานะผมถามว่าไม่ว่าพระทางเกเกออะไรเนี่ยถามว่ามึงเกิดกันทันไหมนะถามนี่เกิดกันทันไหมมึงเล่นพระกันกี่ปี นะเราไม่อยากไปดูถูกเขาพระหลวงพ่อดีทุกคนดีทุกองค์เนี่ย นะผมมาวันนี้มาเปิดเนี่ยนะครับเปิดเรื่องที่ผมขายของไปช่วยกันขายไปนะครับรู้แล้วนะครับว่าผมช่วยใครขายมั่งนะครับช่วยขายก็ไม่มีเราก็ช่วยน้องๆขาย เดี๋ยวไปมาผมรับคนเดียวไม่รู้พาอะไรผมไม่ได้ไปขายคนเดียวนะครับแบบโอ้โหผมไม่มีอะไรจะขายนะครับก็ให้น้องๆขายกันไป นะ ช่วยกันขายไปแล้วผมไม่ดีเหรอผมรับคนเดียวนะไม่เป็นไร นะผมพูดต้องการนี่จริงๆ เอาทำบุญนะถ้ามันจะเสียตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วพระดีๆไม่เห็นออกมาโชว์ผมบ้างเหรอไปพระที่สุดที่เห็นโชว์เก๊ๆออกมาขายไปแท้หมดแล้วมาแต่งขายเป็น ปลาลงปลัดมาแต่งไทยเก่าขายกันแล้วตัวเป็นหมื่นตัว 7-8 พัน เราไม่อยากจะพูดครับผมไม่อยากนะเพราะว่าเราพูดไปก็ไม่มีดีนะพระหลวงพ่อเขาไม่อยากจะเล่นนะครับแต่ว่าทำซื้อไปนะครับถ้ามั่นใจนะครับแพ้ก็มั่นใจก็ซื้อไปครับ นะมันอยู่ด้วยความศรัทธาแต่ละบุคคลครับนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ครับก็เราพิจารณาดูเองครับผมไม่ได้ไปลดจริงก็หลวงพ่อให้เสียหายนะครับแต่เดี๋ยวผมมาพูดเรื่องไอ้พวกสัตว์เหี้ยขบวนการนะความดีเข้าตัวความช่วยคนอื่นเนี่ยนะครับเนี่ยครับเนี่ย สองพิมพ์เสร็จดีสามพิมพ์เนี่ยผมหมายว่าไอ้พิมพ์กันผีนั่นมันไม่สำคัญเท่าไหร่ไอ้เนี่ยโต๊ะเขาขายไปแล้ว3 องค์ไม่รู้ตอนนั้น 3-4 ปีที่แล้วบอกนะขายไปองค์ละแสนแล้วนะครับเนี่ยองค์ละหมื่นกว่าติดไปประกาศเพิ่มเลยครับเนี่ยเขาสงสารผม5 ปีแล้วนะครับทุกทรมาน ทำไมเขาบอกว่าทำไมพี่แบงค์ไม่ออกมาพูดผมไม่พูดแล้วเพื่อนผมขอร้องไว้พวกเราให้มันนึกให้มันกลับคำไอ้มันนึกกลับใจว่าไม่ทำ เนี่ยใบกาดเกลื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ ขายไปแล้วองค์ละหมื่นกว่า20,000 กว่า สีจมูกเป็นแสนผมมีหลักฐานเนี่ยนะไปพูดกับใครนะไปพูดกับใครไว้นะมีหลักฐานเดี๋ยวเมียน้อยผมรู้ดีนั่งฟังหัวเราะคิกๆอย่าไปบอกนะแป้นายเอกดนตรีสยามว่าจะเอาผ้าชุดเนี้ย ที่บ้านมันเผาไม่ได้อยู่ข้างพันทิพย์นะครับมันเผาไม่ได้ต้องมาเผาที่สิงห์บุรีบ้านเขานู่นครับ หาดินใครหาได้เขาไม่รู้หรอกคนนั้นไม่รู้ว่ามันมาทำพระเกกันเป็นขบวนการเนี่ยครับพอติดแล้วก็หิ้วกันไปขาย น่าเชื่อถือไหมครับ นะฮะ ครับ นะผมขอบอกกล่าวเลยครับสำหรับว่าคนที่ไม่บางทีไม่เบื้องหลังเบื้องลึกอะไม่รู้ว่าผมเป็นคนยังไง ผมรู้หมดครับพระหลวงพ่อกวยผมรู้จริงแต่ว่าเราจะพูดไม่พูดมันพูดไปก็มันก็เสื่อมเสียอย่างเงี้ยพอเสนออะไรนิดเดียวเป็นเรื่องราว นะผมถามจริงอะ เป็นเรื่องเวลาได้ยังไงเดี๋ยวสรุปง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะคนใกล้ชิดคนที่ไว้วางใจนะครับไอ้พวกสิ่งเหล่านี้พวกคนเหล่านี้นะครับ คุณก็เสร็จมันวันนั้นนะครับอย่าไปไว้ใจนะครับทุกอย่างคุณเห็นภาพลวงภาพลับก็ดีๆนะครับอย่าไปไว้ใจครับพระเนี่ยท่านทานเลยเกเลยครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับติดไปประกาศกันลืมนะครับ นะฮะ เอามาขายกัน อะไรผมไม่เข้าใจนะครับเนี่ยคนใกล้ชิดระวังนะครับคนที่ยังเชื่อถือก็ให้งมงายอยู่นะครับนะครับ เรานะศรัทธาตัวหลวงพ่ออะไรก็ได้พระหลวงพ่อนะครับมีกำลังเราเช่าไปเรามั่นใจเราเช่าไปนะครับอย่าไปหลงกลเชื่ออะไรกันมากมายนะฮะพระอะไรก็ได้เราอยู่ที่เราประพฤติดีประพฤติชอบได้ขนาดไหนนะครับ นะของพระหลักแสนหลักล้านไปก็ไม่มีประโยชน์ พระกฐินถ้าเราประพฤติดีประพฤติชอบได้ดี พระกฐินพระแจกพระป่าก็ มีพุทธคุณครับนะครับนะฮะ เขาว่านะของไอ้ อะไรคนใกล้ตัวยิ่งเราคนใกล้ตัวเราเชื่อถือเขาเรายิ่งเจ็บนะฮะยิ่งเจ็บครับข้าเก่าเมียรักเนี่ยนะอย่าไปได้ไว้วางใจกันเหมือนเขาว่านะครับนะผมก็โดนมาทั้งเยอะแยะครับ ทั้งเพื่อนฝูงทั้งลูกศิษย์ลูกหา ลูกเมียอะไรมันไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับทีนะมันเห็นเราเป็นผิดไปหมดนะครับนะฮะ เรื่องทำพระเกจบนะครับไปเถอะไปดูกันนะครับนะถ้ายังมีรายการอยู่ก็ไอ้พระชุดนี้ออกมาทำกันแล้วในบล็อกนี่ในตัวสำรองนี่ไอ้ช่างที่เขาบอกกับพี่เนี่ยมันทำแบบนี้ไปนะพี่นะเนี่ยให้ผมมาถือไว้เนี่ยถือมาจนไม่อยากจะถือแล้วเนี่ยเป็นเวลา3 ปี 4 ปีตรงเนี้ยครับนะครับเนี่ยนะฮะนะครับเข้าใจแล้วครับพระชุดนี้ขอฝากนะครับใครจะซื้อใครจะเช่านะครับแต่ว่าผมทำด้วยศรัทธามีของหลวงพ่อนะครับเอาจบแค่นี้นะครับผมเอาแค่มาจบไปคือไอ้ขบวนการหัวหน้าโจก็คือไอ้เอกดนตรีสยามนะครับจบเลยครับ